อบอุ่นปิ่น เก็จมณี ฉลองวันเกิดอายุ 50 พร้อมหน้าลูกๆ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทำเอาหลายคนยิ้มตาม เมื่อล่าสุด 5 มกราคม สาวปิ่น เก็จมณี ได้ออกมาเปิดเผยโมเมนต์ฉลองวันเกิดอายุครบ 50 ปีของตัวเอง กับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก โดยปิ่นได้เผยคลิปผ่านอินสตาแกรมที่ลูกๆทั้ง 3 คน เจ้านาย เจ้าขุน เจ้าสมุทร และอดีตสามี เจ มาร่วมปาร์ตี้เล็กๆ ซึ่งในคลิปก็อบอุ่นดีต่อใจมาก มีช็อตหนึ่งที่หนุ่มเจแท็กกำปั้นกับปิ่นจนแฟนๆ ต่างชื่นชมที่แม้จะเลิกรากันแล้ว แต่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ด้านลูกๆ ยังได้มอบของขวัญให้คุณแม่สุดอลัง ทำเอาคุณแม่คนสวยยิ้มกว้างเลย สาวปิ่นยังได้โพสต์แคปชั่นด้วยว่า เป็นปีที่ดีๆ ชีวิตเริ่มต้นที่ 50 ขอขอบพระคุณพระเจ้าพระแม่ที่ให้ลูกตื่นขึ้นมามีลมหายใจในวันนี้ ขอบคุณแม่แป๊ดที่ 50 ปีที่แล้ว ต้องเจ็บปวดเบ่งคลอดปิ่นโตออกมา ได้มีชีวิตดีๆ มีลูกที่น่ารักทั้ง 3 คน มีพ่อของลูกที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น มีเพื่อนที่น่ารักและจริงใจ น้อยแต่มาก ทุกคนคอยซัพพอร์ตทุกสถานการณ์ มันช่างอบอุ่นเหลือเกิน ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกใจ ทุกของขวัญ ทุกสิ่งมีความหมายกับปิ่นมากนะคะ รักนะคะ มีความสุขไปด้วยกัน นอกจากนี้ก็มีเพื่อนดาราคนดังและแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดให้สาวปิ่นกันเพียบ หลายคนยังอวยความปังของแม่ ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะอายุ 50 ปีแล้ว เพราะยังสวยแซ่บเป๊ะหน้าเด็กอ่อนกว่าวัยเวอร์ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ